สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะไปใส่ลอบกบครับนี่ ใส่ยามแล้งมึงสิถืกบ่ ไปใส่เบ็ด เห็นกบมันเต้นลงหลายครับ เลยว่าสิไปใส่มึง เหยื่อกันนี่ครับ เหยื่อปลาขาวครับ เดี๋ยวมาสับใส่ ปลาขาวมีแต่แม่ไข่ๆ เลยเด้ครับนี่ ไข่สุโตเลยครับ เต็มท้องเลย นี่ครับ ลอบซิ่ง มัน 20 21 22 หลังนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่สับชิ้นประมาณนี้พี่น้อง ใส่ครับ ไอ้สับนะครับพี่น้อง สับมันแล้ว จั่งค่อยไปใส่นำกันมื้อแลงครับ เอากระเด็นลงนั่นพอดี พี่น้อง เบิ่งปลาไข่สุโตเลยเนี่ย ครับผม มาถึงหมายเฮาแล้วครับ หมายเก่าหมายเดิมครับ หมายนี่ หากินได้ตลอดปีครับ หมายเดียวๆ นี่ ทั้งใส่เบ็ดทั้งใส่ปลาไหล แต่มื้อนี้ผมสิมาใส่กบครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดแล้วเห็นมันเต้นลงหลายนะครับ มันโดดลง นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวมาลองใส่กันพี่น้อง นี่ครับ จุ่มเฮามา 20 22 ให้ 23 หลังเนี่ยพี่น้อง จำไม่ได้ครับ นี่ครับเหยื่อเฮา ปลาขาวครับ ปลาขาวสับ ไป ใส่เลยพี่น้อง ลานลูกไปละ โอ้ แดดแฮงครับ ฮ้อนครับ แดดฮ้อนพี่น้อง ครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ นี่ นี่ครับ ใส่เข้าไป วางเลยครับ โอ้โห ล้ม นี่พี่น้อง วางไว้ นี่สิครับ นี่ครับ จะมีหลักปักไว้ครับ กันมันเคลื่อนนะครับ มากบมันเต้นตำเต้นหยังนำข้าง ปักไว้บ่ให้มันกิ้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปักไว้ หาหยังมาปกเนาะบาด อย่า มันบ่มีแนวปกพี่น้อง เดี๋ยวก้อนหิน ดินไว้ข้างกัน บ่มีหยังมาปกหรอกบาด เดี๋ยวครับ หาแนวมาปิดอันเทิงๆ ไว้จักหน่อยพี่น้อง ครับ หญ้าปิดไว้นิดจักหน่อย มันสิตื้นครับ นี่ ปิดหลังไว้ ปกไว้ เสร็จแล้วครับ นี่ หลังหนึ่ง ไปใส่กันต่ออีกครับ เดี๋ยวผมสิมาใส่เบ็ดอีกอยู่พี่น้อง หม่องนี้ เบิดบ่เป็นดอกครับ ปลาหลายครับ นี่ยังแล่นจวดจวดออกอยู่ครับนี่ แล่นออกนำข้างนี่ เอาหม่องนี้ละอีกจักหลัง ให้จ่อๆ กันนี่ละ แล้วครับ พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ถ้ากบเพิ่นถืกกินเหยื่อถืกหยังเพิ่นก็สินี่แหละครับ เต้นมาเข้าปาก ง่าแหละครับ ง่า ง่าลอบเฮา อ่ะ ผมสิใส่เบิ่งสองหลังนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งมื้ออื่นเช้า ตอนมายามมื้ออื่นเช้าครับ มากู้มาเก็บเหรอครับ รอชมตอนเช้าครับพี่น้อง ติดตามครับ ติดตาม ตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ มายามลอบกบครับพี่น้อง ฝนตกครับ เมื่อวานตอนใส่ก็ตกฮำจนเปียกมอนยอด เกือบใส่บ่แล้วครับพี่น้อง นี่ก็ตกอีก หัวก็สิเซาอีกครับ โอ้ย กบสิเข้าให้บ่ ตกได้ตกดี ฝนก็ได้ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ หลังแรกเฮาใส่อยู่มุมนี่แหละครับ กลางทางเลย ใส่มื้อวานใส่ไว้ทั้งหมด 23 หลังพอดีครับพี่น้อง ใส่เกือบบ่แล้ว ฝนฮำ โอ้ย นี่ครับหลังแรก ไปเบิ่งกัน สิเป็นจั่งใด พอได้ป่นได้อ่อมบ่ครับ ใส่ยามแลงๆ มาใส่เบ็ดเห็นมันเต้นลงดอกว่า ก็เลยมาใส่มันครับพี่น้อง โอ้ย น้ำท่วม หลังแรกเป็นไง บ่มีตัวครับ บ่เข้า แต่ว่าเหยื่อคือหมด เอ๊ะ โอ้ย พี่น้อง ฮอยตำออกครับ โอ้โห โอ้ พี่น้องว่าตัวใหญ่เด้นี่ นี่ ว่าสมพ่อว่าเหยื่อคือหมด โอ้ มันตำออก โอ้ มึงพี่น้อง โอ้ กบสิตัวใหญ่เด้ครับ โอ้ย สิบ่ได้มาใส่ซ้ำซะตินี่ นี่หลังแรกก็เฮ็ดแล้ว โอ้ย มาพี่น้อง ยามกันต่อครับ โอ้ย จะได้ว่ากบนี่ ยามแล้งนี่ก็เข้าอยู่เด้ครับพี่น้อง กบนี่สิเข้า เข้าลอบเข้าแงบนี่ซุยามตัวนี่ โอ้ ตำออกไปซ้ำวันนี้แหม <laughs> หลังแรก ไปเบิ่งหลังที่สองกันครับ <laughs> กบเต้นลงพี่น้อง โอ้ โอ้ จะได้มาใส่ซ้ำอีกแล้ว ใส่หลังที่สอง ไกลแท้ ใส่ห่างกันแท้เนาะ โอ้ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง หลังที่สองครับ เห็นได เอ้า มีโตครับ <laughs> หนึ่งแต้มพี่น้อง นั่น ตบกบกำลังงามๆครับ มีฮอดหอยเขา <laughs> โอ้ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว นี่ครับ โอ้ กำลังงามๆครับ ครับ กบ ตัวกำลังพอป่นนี่แหละครับ ไป ไป แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว อู้ เสียงปลาในหน้าไหมครับ เสียงบ่อนตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ ไปครับ ลุ้นหลังที่สามกัน นี่ หลังที่สามครับ เป็นได เป็นได เฮ้ย มีเต้น มีเต้นแล้วพี่น้อง เต้นแล้ว โอ้โห สองครับ สอง เอา นี่บักใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ เข้าคู่เลยครับ บาดนี้ นี่ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ บักเอฟเลยนี่ กับตัวน้อยตัวหนึ่งครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ หลังนี้เข้าสองครับ โอ้ คืออีกตัวละ <laughs> ใส่เบ็ดเนี่ย เอ้ย ใส่แงบ ยามแล้งนี่ นี่ครับ โอ้ บักใหญ่เลยตัวนี้ เต็มลอบเลยครับ อู้ ออกมา ออกมา ตัวน้อยออกมาก่อน นี่ครับ ตัวน้อย <laughs> นี่จะเป็นกบผู้เลย ไป ไป โอ้ ตัวหลังแรกนะครับ โอ้ ต่ำออกก็สิตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ก็สิบักเอฟเลย โอ้ เสียงปลาไหม นี่ครับ โอ้ เขาใหญ่ <laughs> มาแล้ว สามแต้มแล้วพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับ มื้อนี้ 23 หลังครับ สามหลังสามแต้ม สวยๆเลยครับพี่น้อง อุ้ย หลังที่สี่กันครับ โอ้ย เสียงปลา ปลาคักอีหลี สิได้มาใส่เบ็ดอีกแล้วล่ะ <laughs> หาเหยื่อกัน ฮวกกะแพงแพงพี่น้อง ไป หลังที่สี่ครับ บ่ตึกบ่ตักนะ บ่เต้นเลย หลังที่สี่บ่มีครับ บ่เข้า โอ้ หันเสียงปลา เสียงบักแฮงเลยครับพี่น้อง ว่ามันบักกิโลเลยเหรอครับ โอ้ ปลาไฮ่นาไฮ่นี่มันคักอีหลีครับ สองไฮ่นี่ โอ้ กบคือเต้นลงเนาะแม่นเนาะ เอาเข้าอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แนวบ่อยากให้เข้า งูครับ สมพ่อกบมันบ่เข้าเลยแม่ ใส่เข้าไปกินกบแล้วนี่ผมว่านี่ โอ้ แม่น เฮ้ย งูดังแห เข้าไปยังไงล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวขอจัดการกับมันก่อนครับพี่น้อง ไปครับ เบิ่งกันต่อ โอ้ ฟ้าวไปตามหลังของต้น ให้ลุ้นกันอีกพี่น้อง ยังอีกหลายหลังอยู่ครับ ไปหลังนี่ เงียบ หลังนี้ก็บ่เข้า บ่มีโตครับหลังนี้ นี่เราเป็นย้อนฝนตกเนาะ แต่มันก็ยังเข้าอยู่เด้ล่ะ ฝนตกก็ได้ นี่ หลังข้างหน้าครับ ไหน มิดซีรี โอ้ หลังนี้เป็นตาถืก คือบ่ถืก กบเต้นลงดีคือหยังนี่นะ หม่องนี้ บ่ถืกครับหลังนี้ เอ๊ะ หม่องนี้ อันนี้ก็บ่ถืกอีก เอ๊ะ กบเต้นลงดีๆ คือบ่เห็นโต นะ เดี๋ยวก็กลับมาเอา หลังนี้ก่อน สองหลัง โอ้โห ถืกแล้วพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย บักเอฟใหญ่เลยครับ แหม ผู้ใดพี่น้องเห็นบ่ บักใหญ่เลยครับ ยัดลอบอีกแล้ว โอ้ย เกือบตำออก มันฝาเริ่มสิเปิดแล้ว เดี๋ยวข้ามไปเอาหลังนั้นก่อน ค่อยกลับมาเอา หลังหนึ่งอยู่คันแท้คันนี้ โอ้ย ดินลม โอ้ ข้างหน้าบ่มี บ่เข้า หกโพดบ่หลังนี่ จ้ะ แก้วหลังนั้นพี่น้อง นี่เลยครับหลังนั้น ตัวเก็บเอฟเลย โอ้ย เต็มลอบอีกแล้ว อู้ กบเฒ่าใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว เต้นลงอีกสองสามตัวอยู่เลยครับ กบ แกะถุงก่อน โอ้ ปลาบ่อน ปลาดุกแท้ๆ นี่พี่น้อง โอ้ ตำสวนออกเลยตัวนี้ มาแม่ บ่ได้ บ่ได้ ยันออกครับ ยัดเข้านี้ก่อน เอ้ย ออกไปบัดนี้ โอ้ ออกยากครับตัวใหญ่นี่ โอ้ ออกยากอีหลี พังหมดลอบ <laughs> นี่ อู้ย หมกใหญ่เลยครับ เต็มกำมือเลย แต้มที่สี่ครับ โอ้ย ออก ออก นี่พี่น้อง เก็บมาแล้ว พี่น้องเบิ่งกันอีกครับ โอ้ ใส่หกโพดบ่ หม่อง มันหกโพดครับหม่อง บ่มีกบมา โอ้ หลังนี้บ่ถืกครับ บ่ถืก บ่ถืก โอ้ หลังนี้เป็นตาถืกคือบ่ถืกเนาะ บ่มีโตคือเก่า กบเต้นซนซานซนซานลงสาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ออกมาไฮ่นาครับ ใส่นำไฮ่นาบ่ถืก อยู่ขอบสระ สิบ่เต้นมาไฮ่นาเลยบ่ เอ้า หลังนี้มีโตอยู่ มาอยู่ มาอยู่ นี่ครับ โอ้ย สอง บักเอฟอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ เขาเป็นคู่ครับ คู่น้อยกับใหญ่ ตัวน้อยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่ ไซส์บิ๊ก โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง น้อยตัวหนึ่ง โอ้ย หมาน หมานอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว ตัวน้อยตัวนี้ ตัวใหญ่อยากสิออกยาก นี่ นี่ครับ เต็มกำมืออีกแล้ว โอ้ แต้มที่ใดเลยวุ้นี่ ที่ห้า ที่ห้าบ่ มันแล้วครับ หลังนี้บ่ถืกครับ บ่ได้แถมว่าหันมันตัวที่หกบ่ได้ ผมก็จำผิดกันนะ <laughs> ตัวใหญ่มันแต้มที่หกครับ ว่าหลังนี้บ่ถืกครับนี่ ใส่ไว้หม่องโล่งๆ ครับ บ่ถืกครับ สามสี่หลังแล้วบ่ถืกครับ เอ้า <laughs> เขียดน้อยเขาเว้ย เขียดจีน่าน้อย มึงนะครับ <laughs> เขียดจีน่าน้อยเขา โอ้โห โอ้เงียบมันบ่มีหรอกครับ แม่นอีหลี โอ้ยหลังนี้มีครับพี่น้อง ว่ามันบ่ถือหรือบ่ได้ทาย มันเงียบๆนะบ่ตีงนะครับ ตัวงามๆเลยครับ นี่ครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายแล้วครับ เออสามหลังแม่นละ อีกสามหลังครับ ใส่งามๆนะครับพี่น้องแต้มที่7เนาะ โอ้หลังนี้บ่ถือ มันจะมีกบมากกับบ่มากเนาะหมองนี้ก็ได้ โอ้ครับหลังสุดท้ายบ่ถือครับ หลังมาหันกับบ่ถือ สุดท้ายแล้วครับบ่ถือครับเดี๋ยวไปเก็บกันครับพี่น้อง ตกสวยๆอยู่ครับ งามอยู่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องยามแล้ว นี่ครับ รอบห้อง23หลังครับ ใส่ถุงไว้แล้วครับเรียบร้อย ได้กบมา7ตัวครับพี่น้อง ตัวนี้มันก็เป็นข้อหักๆสิ นี่ครับ ตัวงามๆใหญ่ๆเลยครับตัวใหญ่4ตัว ตัวใหญ่4ตัวครับ เอ๊ะตัวนี้ก็เป็นข้อหักๆงำๆสิพี่น้อง <laughs> มัน นี่ครับ ถือว่าหมานได้ครับนี่ มาลองใส่เบิ้งครับผมว่ามันสิเข่าบ่เห็นมันเต้นลงหลายนะมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดแล้วเห็นมันเต้นลงน้ำขางกันแท้เลยมาลองใส่มึง ครับถือว่า โอ้หมานเติบครับ โอ้ข้อมันหัก ข้อหักครับจับ หักขึ้นดังลันเปาะมัน คือหักได้เตรียมต่ำเป็นข้อหัก <laughs> ท่านมากับฝากนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ คลิปนี้ก็โอ้หมานครับได้อ้อมได้ปนอยู่ สุดยอดแล้วครับ กสิลาไปแล้วเด้อครับ แต่ว่าผมจะมาใส่เบ็ดอยู่โอ้ยเสียงบ่อนบอกวัววัวอะ ว่ามันโตมีบอกกิโลอยู่หรอกครับหลายโตอยู่เสียงในเฮน่าครับ ย่างไปกับแลนจวดจวดออกน้ำขางกันแท้หลายโตครับ เดี๋ยวสิได้ไปหาซื้อหมวกมาใส่อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้อง นี่ครับมันหมานมึงอีกเที่ย ไปแล้วครับสวัสดีครับ